ฆาตกรรมตุยไปสามศพที่กำแพงเพชรแล้วครับ ผมก็ ตกใจ เพราะว่ามีพ่อแม่ ลูก เด็กอายุแค่ เจ็ดแปด ขวบ ฆาตกรโหดร้ายมาก ไปทำกับเด็กได้ลง นะครับ ผมก็เลยโทรไปสอบถาม ผู้รับผิดชอบนะครับ โทรไปสอบถามผู้รับผิดชอบ ก็เห็นว่าเป็นคดีไม่ยากครับ ง่ายๆคือคนร้ายนี่ มันโง่อะพูดตรงๆมันโง่ครับจับไม่ยากครับ นะฮะ จับไม่ยากนะครับ เราก็แนะนำว่า ออกหมายจับ นะครับ ออกหมายจับคือผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับว่าเขาจับได้นะครับแต่ว่า แม่มันไม่คุ้มกันเลยนะ กับ คนที่เขาต้องเสียชีวิตไปถึงสามคนโดยเฉพาะมีผู้หญิงแล้วก็เด็กด้วย นะครับ มันน่าจะออกหมายจับแล้วก็ วิสามัญให้มันตายตกไปตามกันเลยนะ เพราะอันเนี้ยเดี๋ยวถูกจับมันก็รับสารภาพศาลลงโทษ เหลือจำคุกตลอดชีวิตมันติดจริงๆสิบสี่ปี สิบสี่ปีกับคนต้องเสียชีวิต ถึงสามคน มันไม่คุ้มกัน ตายตกไปตามกัน ก็ยังไม่คุ้มเลยครับ นะครับ ถ้าเป็นผม ผมทำอย่างนั้น นะครับถ้าเป็นผมผมทำอย่างนั้นนะครับ มันไม่ไหวครับ ถ้ามันบันดาลโทสะมีเรื่องชกต่อยกันหรือมันอาจจะ นั่นนะครับไอ้พวกทารุณโหดร้ายเหมือนกับไอ้ตำรวจที่ไป ก่อเหตุฆาตกรรมเด็กอนุบาล สามสิบศพหรือทหารที่ไปก่อเหตุ นะครับที่ เทอร์มินอลวันโคราชสามสิบกว่าศพ หรือ ไอ้สักปากลอไปฆาตกรรมห้าศพอย่างนี้นะครับผมว่าตายตกไปตามกันก็ยังไม่คุ้มเลยครับ มันต้องมีมาตราสิบเจ็ดสมัยท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ พอ ศาลพิพากษาแล้วก็ให้ประหารชีวิตในที่เกิดเหตุ เพื่อให้ คนเกิดความเกรงกลัวบ้าง นะครับ ถ้าไม่งั้นเราคุมสังคมไม่อยู่ครับ คุม คุมสังคมไม่อยู่ นะครับคุมสังคมไม่อยู่ มันแย่ นะครับ จริงๆเลยนะครับ ติดจริงๆสิบสี่ปีนี่พอใกล้พ้นโทษก็ ออกมาอยู่นอกเรือนจำอีกนะครับติดจริงๆจะกี่ปีก็ไม่รู้นะครับ เป็นระเบียบกรมราชทัณฑ์ออกมาเข้าไว้ นะครับอาจจะติดเจ็ดปีแปดปีออกมาใส่กำไลอยู่ที่บ้านก็ได้ ผมเองไม่ใช่เป็นคนบ้า ไป ฆ่าคน ผมวิสามัญใครเนี่ยถ้าไม่ยิงสู้ผมไม่วิสามัญผมใช้มาตรการอื่นผมใช้มาตรการอื่น แต่ผลก็คือต้องตายตกไปตามกันนะครับผมก็ทำอย่างนี้มาจนกระทั่งเกษียณตอนนี้ผมเป็นชาวบ้านคนหนึ่ง นะครับ แต่เป็นชาวบ้านเนี่ยดี ผมมีเวลา ผมมีเวลา ที่จะไล่ล่า ไอ้ฆาตกรโรคจิตอย่างนี้ ได้มากกว่า ตอนรับราชการนะครับ มีเวลา มีกำลังทรัพย์ สมัยเป็นรองสารวัตรนี่โอ้ยจะไปไล่ล่าคนร้ายมือปืนนี่ เงินก็ไม่มี ต้องเอาทองไปจำนำผมมีสร้อยผมอยู่เส้นหนึ่งห้าบาท ผมจำนำเป็นยี่สิบครั้งนะครับกูลินนี่ และสร้อยผมสั้นลงสั้นลงนะครับสั้นลงสั้นลงจนใส่คอไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีเงินไปชำระค่าดอกเขา แล้วเงินต้นก็ไม่ถ่ายผมก็คิดในทางบวกครับก็ปลอดภัยดี เอาทองไปฝากไว้ที่ร้านทองนะครับ <laughs> คิดในทางที่ดีนะครับแต่ตอนนี้มาผมมี บำนาญพอมีฐานะทางการเงินบ้าง ผมก็มีเวลาที่จะ ออกไปทำหน้าที่พลเมืองดีในการไล่ล่าคนร้ายนะครับ ไอ้เรื่องคดีกำแพงเพชรเนี่ยที่มันสะเทือนใจเพราะว่ามันมีเด็กเสียชีวิตไปด้วยนะครับ เด็กเสียชีวิตไปด้วย เด็กเขาไม่รู้เรื่องนะครับเด็กเขาไม่รู้เรื่อง อย่างไร้เดียงสาเหลือเกินนะครับอย่างไร้เดียงสาไปทำเด็กได้ยังไง นะครับนักเลงเขาไม่ทำกันนะครับไม่ทำเด็กนะครับ มันเป็นจุด ใกล้ๆกันกับที่น้องชายผมอาจารย์ละพินกลิ่นเกษรถูกฆาตกรรมใกล้กันเลยครับ ใกล้กันเลยนะครับ ที่น่าห่วงนะครับวันนี้เดี๋ยวไลฟ์จบก็จะเดินทางไปนะครับ มันมี ไอเด็กโรคจิตคนหนึ่ง ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ที่จังหวัดอ่างทอง ใช้ข้าวหลามไปยิงเพื่อนตุยไปคนหนึ่ง แล้วไปยิงลุงเขยตุยไปอีกคน ตอนนี้ไม่ทราบว่าจับตัวได้หรือยัง มันมีข้าวหลามอยู่ในมือ มันมีข้าวหลามอยู่ในมือ มันอันตรายมันเจอใครมันก็ยิง นะครับ กระสุนปืน อาวุธปืนหาง่าย มันซื้อบีบีกันที่เขาดัดแปลงมากระบอกไม่กี่พันห้าพันหกพัน แล้วมันไม่ได้ ต้องไปดัดแปลงอะไรเลยมันเปลี่ยนลำกล้องเป็นลำกล้องเหล็ก ซึ่งตอนนี้โรงกลึงมันทำได้ขายลำกล้องกันไม่กี่สตังค์ แมกกาซีน ใส่ขนาดเก้ามอมอมันก็เปลี่ยนเป็นจุดสามแปดศูนย์มันไปก่อเหตุเลยเหมือนไอ้เด็กที่สยาม